ปตท.สผ.เปิดลานแสงอรุณเริ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในกระบวนการการผลิตปิโตรเลียมนะครับนับเป็นครั้งแรกครับที่มีการนำไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมาใช้ในการผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทยนะครับเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์และการเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลครับ
ที่นี่คือโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ลานแสงอรุณซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ไร่ในอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะโดยพลังงานสะอาดที่ได้นะคะจะถูกนำไปใช้ในกระบวนการผลิตปิโตรเลียมของโครงการ เอส วัน ซึ่งเป็นโครงการผลิตน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ปตท.สผ.ตั้งเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ผ่านแนวคิด อี พี Net Zero สองพันห้าสิบ โดยหนึ่งในแผนงานที่สำคัญคือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียม จึงได้พัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ Solar Power Plant ลานแสงอรุณ เพื่อนำไฟฟ้าสะอาดมาใช้ในกระบวนการผลิตปิโตรเลียมในโครงการ เอส วัน ซึ่งเป็นโครงการผลิตน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ปตท.สผ.เป็นผู้ดำเนินการซึ่งปัจจุบันมีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาร์เรลต่อวัน เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ และช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นับเป็นโครงการแรกในประเทศไทย ที่มีการนำไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน มาสนับสนุนการผลิตปิโตรเลียมค่ะ ลานแสงอรุณแห่งนี้เริ่มเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีกำลังการผลิต เก้าจุดเก้าแปด เมกะวัตต์ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียมได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี หรือเท่ากับการปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งล้านสามแสน ต้นต่อปี เพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ลานแสงอรุณอยู่ภายใต้การดำเนินการของบริษัท Future Tech Energy Ventures จำกัด หรือ เอฟ ที อี วี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานสะอาด เช่นพลังงานหมุนเวียนและไฮโดรเจน เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน และการเติบโตที่ยั่งยืน โดยเมื่อเร็วๆนี้ เอฟ ที อี วี ได้เข้าร่วมลงทุน และพัฒนาโครงการผลิตกรีนไฮโดรเจนขนาดใหญ่ในรัฐสุลต่านโอมาน ซึ่งจะใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลมมาใช้ในการผลิตกรีนไฮโดรเจน ทั้งสองโครงการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของปตท.สผ.ในการก้าวไปสู่ธุรกิจพลังงานสะอาดอย่างเป็นรูปธรรม เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน